อยากให้พี่น้องกินก๋วยเตี๋ยวให้ทั่วกัน เพราะก๋วยเตี๋ยวนั้นมีประโยชน์มากมายแก่ร่างกาย มีรสเปรี้ยวเค็มหวาน พร้อมทำได้เองในประเทศไทย
จะหันไปทางซ้ายหรือทางขวาไปไหนมาไหนจะเห็นได้เลยว่าก๋วยเตี๋ยวเป็นอาหารที่รับประทานง่าย กินแล้วไม่เบื่อ รสชาติอร่อย รวมทั้งรวดเร็ว โดยข้อมูลจากกองโภชนาการ กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าก๋วยเตี๋ยวมีคุณค่าทางอาหารครบทั้ง 5 หมู่ ถือเป็นเมนูที่ครบเครื่องเรียกได้ว่าจบในชามเดียว
ก็ถ้าพูดถึงก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เป็นอาหารของคนไทยโดยเฉพาะมื้อกลางวันเนาะ
ทุกกลางวันนะครับ ก็ชอบชวนเพื่อนมากินก๋วยเตี๋ยวกัน เพราะมันก็อร่อยดีที่โรงเรียน
ก๋วยเตี๋ยวมันอร่อยค่ะ แล้วมันมีรสชาติที่หลากหลายค่ะ
ในชามก๋วยเตี๋ยวมีสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้คือ ลูกชิ้น จนหลายๆ คนอาจลืมไปแล้วว่า เราบริโภคลูกชิ้นครั้งแรกเมื่อไหร่ และครั้งแรกที่เราทานลูกชิ้นอะไรเป็นอย่างแรก ซึ่งลูกชิ้นยังคงเป็นที่นิยมของคนไทย สามารถบริโภคได้ทุกเพศ ทุกวัย
ลูกจิ้นมันจะต้องเป็นเนื้อเด้งๆนะเป็นลูกจิ้นที่เนื้อล้วนบ่ผสมแป้ง
ก็เขาก็พูดกันตลอดนะกินก๋วยเตี๋ยวก็ต้อง เหลือลูกชิ้นไว้ ลูกสุดท้าย <laughs> ตบท้าย
ลูกชิ้นไว้กินทีหลัง
ลูกชิ้นถือเป็นของรักของหวงอย่างหนึ่งในชามก๋วยเตี๋ยวเลยก็ว่าได้ ซึ่งมีหลักฐานจากบันทึกประวัติศาสตร์จีน สมัยจักรพรรดิจินซีฮ่องเต้ ระบุว่าหลังพ่อครัวสำเร็จโทษปลาโดยใช้มีดปังตอทุบ ทุบไปทุบมาจนเนื้อปลานิ่ม จึงทดลองเอามาปั้นเป็นก้อน แล้วหย่อนลงในหม้อน้ำซุป ปรากฏว่าเซ็ตตัวเป็นอย่างดี จนมาถึงยุคที่เกิดการอพยพย้ายถิ่นฐาน คนจีนโพ้นทะเลที่โล้สำเภามาเมืองไทย ซึ่งได้นำเอาวิธีการทำลูกชิ้นปลาติดตัวเข้ามาด้วย จึงเกิดลูกชิ้นปลาในเมืองไทย และมีวิวัฒนาการโฉมหน้าลูกชิ้นเปลี่ยนไปตามกระแส ทั้งขนาดและส่วนผสมของลูกชิ้นจนถึงปัจจุบัน
คือเราซื้อก๋วยเตี๋ยวมาพร้อมกับเพื่อนค่ะ แล้วของเราอ่ะมีลูกชิ้นอยู่4ลูกค่ะ แล้วก็เราเอาก๋วยเตี๋ยวมาวางไว้ที่โต๊ะของเราก่อน แล้วเราก็ลุกไปซื้อน้ำค่ะ พอกลับมาเราเหลือลูกชิ้นแค่2ลูกค่ะ แล้วเราก็ถามเพื่อนว่าใครเอาไป เขาก็ไม่ยอมรับค่ะ สุดท้ายเราก็ได้กินลูกชิ้นแค่2ลูกค่ะ
วาง ชามก๋วยเตี๋ยวอยู่ครับ ก็แบบไปตักน้ำให้เพื่อนหรือไปตักน้ำให้พี่หรือคุณครูที่ไปกินด้วย จากลูกชิ้นมีประมาณ5ลูกอะครับ หายไปไหนไม่รู้เหลือลูกเดียว ก็คือแบบ เซ็งเลย
ถือได้ว่าคนไทยกับลูกชิ้นอยู่คู่กันมานาน ด้วยวัฒนธรรมลูกชิ้นเกิดในครัวคนจีน เกิดมาก็เห็นกันแต่อ้อนแต่ออก ซึ่งการเดินทางของก๋วยเตี๋ยวนั้น นับตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ประเทศไทยได้ทำการค้าขายกับชาวต่างชาติหลายชาติ รวมถึงชาวจีน เนื่องจากมีการค้าขายผ่านเรือสำเภา จนทำให้มีสินค้าแปลกใหม่มาขายในยุคนี้ รวมถึงเส้นก๋วยเตี๋ยวด้วยเช่นกัน สำหรับเส้นก๋วยเตี๋ยวนั้นจะถูกนำมาปรุงเป็นอาหารกินกันในเรืออย่างธรรมดา โดยต้มในน้ำซุป ใส่หมู ใส่ผักบางอย่าง แต่คนไทยเห็นเป็นเรื่องแปลกตาในยุคนั้นอย่างที่สุด และหลังจากสิ้นสุดสมัยกรุงศรีอยุธยามาถึงสมัยกรุงธนบุรี ก็ยิ่งมีคนจีนเดินทางมาค้าขายมากขึ้น ทำให้เส้นก๋วยเตี๋ยวจึงมากไปด้วยเช่นกัน เมื่อถึงสมัยที่จอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรี คนไทยได้รู้จักเส้นก๋วยเตี๋ยวมากขึ้น ยังได้แต่งเพลง อาหารกลางวันของท่านคือเส้นก๋วยเตี๋ยวขึ้น เพราะมีนโยบายรัฐนิยมสนับสนุนให้ประชาชนรับประทานก๋วยเตี๋ยว เนื่องจากเห็นว่าสามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจของชาติในตอนนั้นได้ เพื่อจะได้มีเงินหมุนเวียนภายในประเทศ และตั้งแต่นั้นมาการรับประทานก๋วยเตี๋ยวในประเทศไทย ก็เริ่มมีการขยายทั่วจนทุกวันนี้
เปิ่นตึงบีบแตรหาว่าแค่ไปใครไปพะเยาอีแหละ5 บาท5 บาทอีแหน่ ก็เลยปากันไปกะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวกะไปซื้อของมาตุ้ยจะอร่อยเหมือนเขาอู้ก็จำไปกินทดลองพอเรามันอร่อยแต่ก็มากินก็อร่อยแต่เส้นมันก็นุ่มนวลดีลูกชิ้นมันก็อร่อยดีเนาะกินมากินเนี่ยมันแหนมเอามาให้ตั้งบ้านทดลองพอแหละ
มีความทรงจำในตอนเด็กๆค่ะ คือก๋วยเตี๋ยวนะเป็นอาหารที่เป็นอย่างรสชาติที่ ชอบที่สุด เลย เพราะว่า อย่างแต่ก่อนเด็กๆอะบ่ค่อยชอบกินข้าวแต่จะชอบกินก๋วยเตี๋ยว แล้วก็จะชอบไปไล่กินตามหมู่บ้านอื่นๆอยากว่ารสชาติมันก็จะแตกต่างกันจะได้อย่างเงี้ยค่ะ ชอบเพราะว่าแม่จะปาเข้ามาในเมืองก็จะมากินที่อันเจริญเนี่ย
ถึงแม้ว่ายังหาข้อสรุปไม่ได้ว่า ลูกชิ้นมาก่อน มาหลัง หรือมาพร้อมเส้นก๋วยเตี๋ยว แต่ที่รู้ๆคือก๋วยเตี๋ยวมักขาดลูกชิ้นไม่ได้ หากนับร้านก๋วยเตี๋ยวในประเทศถือว่าเยอะมากๆ นับไม่ถ้วนกันเลยทีเดียว ถ้าพูดถึงร้านก๋วยเตี๋ยวที่ติดหูติดปากของผู้คนมากในจังหวัดพะเยา คงหนีไม่พ้นก๋วยเตี๋ยวอันเจริญ ที่อยู่คู่กับจังหวัดพะเยามายาวนานกว่า 60 ปี
อันเจริญมาจากคำว่าเต็กอัว คำว่าอัวในภาษาจีน กับคำว่าอันในภาษาไทยเนี่ยมันจะเขียนเหมือนกัน ก๋วยเตี๋ยวเริ่มมาจากอากง อากงชื่อเต็กอัวแซ่เจียง อากงเป็นคนทำก๋วยเตี๋ยวเริ่มในราวปี 2500 ในการทำแต่ละครั้งเนี่ยก็ต้องใช้แรงมากเพื่อให้เนื้อละเอียดในการปั้นลูกชิ้นแต่ละลูกออกมา เราทำให้เหมือนคนในครอบครัวเราทาน สิ่งที่จะทำให้คนในครอบครัวทานก็คือต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ทุกคนก็จะมีความสุขในเวลากินของเราเหมือนกัน
ก๋วยเตี๋ยวได้กลายเป็นอาหารในชีวิตประจำวันอย่างหนึ่งของคนไทยไปแล้ว ถึงแม้จะมีบางเสียงบอกว่า การกินก๋วยเตี๋ยวแล้วมันไม่อิ่มท้องเหมือนกินข้าว แต่ก๋วยเตี๋ยวก็เป็นอะไรที่หาทานง่าย สะดวก รวดเร็ว จึงทำให้ก๋วยเตี๋ยวอยู่ในความทรงจำของทุกคน อาหารทุกมื้อล้วนมีเรื่องราวและความทรงจำเสมอ